พัดลมโซล่าเซลล์ TSM รุ่น FY 88 นะครับ อ่า อ่า มันจะมาในกล่องอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดจะอยู่ในกล่องนะครับ อันนี้ผมประกอบแล้วนะครับ ในกล่องจะมีคู่มือการประกอบเป็นภาษาไทยให้นะครับ ก็ไปประกอบตามรูปง่ายๆครับ ง่ายๆ ก็ตัวพัดลมทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเปิดปิดแบบบิดอะครับ เป็นบิดอย่างนี้ ปรับเบอร์ ปรับเบอร์ตามไปเลยครับ บิด เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ อ่าล็อกคอได้นะครับ อ่ะ ด้านหลังจะมีรูชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จอย่างนี้ ใช้ได้สองอย่างนะครับ จะมีหม้อแปลงสำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ ก็เสียบเข้าได้เลย อย่างนี้นะครับ หรือส่วนใหญ่จะใช้ก็แผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงใหญ่ แผงใหญ่อยู่นะครับ ชาร์จแบตได้เต็มดีครับ อ่ะ ก็เสียบเข้าอย่างนี้ เสียบค้างไว้เลยก็ได้ครับ นี้นะครับ ตัวพัดลมสามารถ ยกขึ้นได้อีกนะครับ ยกขึ้นได้อีก ยกขึ้นสูงได้ขนาดนี้นะครับ ยกขึ้นได้อีก เย็นดีครับ เย็นดี ไปใช้ในไร่ในนานะครับ แคมปิ้งนะครับ เป็นชาร์จนะครับ จะเป็นแบตในตัวนะครับ พัดลม เนี่ยครับ ใช้ได้ทุกที่เลยครับ ดีอยู่ครับ ตัวนี้ฝากด้วยครับ TSM FY 88 นะครับ พัดลมโซลาร์เซลล์จาก HVGROUP ครับ ลูกค้าที่ต้องการอัปเดตสินค้านะครับ สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับ ใต้คลิปจะมีลิงก์เข้ากลุ่มให้นะครับ มีสินค้าใหม่ๆ อัปเดตให้ดูทุกๆวันเลยครับ ฝากด้วยครับ